วันหนึ่ง ก็ ไปต่างจังหวัด แล้วก็ไปนอนทุกทีเนี่ยก็จะพักคนเดียว แล้ววันนั้นพอดีบังเอิญเนี่ยห้องเต็ม ก็เลยต้องไปนอนกับเพื่อน แล้วเราก็นอนเร็ว เพื่อนเข้ามาที่หลัง เขาก็สงสัยว่าทำไมเรา เรา แล้วเราก็หยุดหายใจ แล้วเขาก็นั่งเฝ้า เขาก็กลัวเราจะเป็นอะไรนะคะก็นั่งเฝ้าแล้วเขาก็ เขาเป็นหมอด้วยบังเอิญเขาก็จับเวลาดูว่าอะไรแล้ว พอตื่นเช้าขึ้นมาบอก พี่ไก่ รู้ไหม ว่าพี่ไก่อะหยุดหายใจบอกจะบ้าเหรอแกฉันหยุดหายใจฉันก็ตายแล้วสิไม่แต่มันเป็นจังหวะที่พี่ไก่งอกกแล้วหยุดงอกกแล้วหยุด ต้องไปเลยต้องไปโรงพยาบาลไปทำ sleeping test ไปเลยค่ะ หนึ่งไม่ใช่กลัวตาย แต่อยากจะอยู่อย่างมีคุณภาพอยู่อย่างดีอยู่อย่างมีความสุข เชื่อไหมคะผลออกมาตกกระจายมาก หยุดถึงห้าสิบกว่าครั้งตอนหนึ่งชั่วโมง เราก็ถามว่า หมอมีวิธีแก้วิธีรักษาหรือวิธีอะไรไหมกินยงกินยานู่นบอกโลกนี้ไม่มีทางกินยาไม่มีทางที่จะหายไปตลอดชีวิตต้องมีวิธีช่วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ไก่เขาบอกว่าพี่ไก่เนี่ยหายหายใจเข้าไปแล้วออกซิเจนมันไม่พอในร่างกายมันไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วหมอเขาถามบอกพี่ไก่รู้สึกงงงไหมเวลาตื่นเช้าเราก็บอกบางวันเราก็งงบางวันเราก็ไม่งง แต่ช่วงบ่ายๆแก่ๆเนี่ยจะมีอาการ สับประงกสับประเงยอะนะภาษาภาษาชาวบ้านอันนี้แหละสาเหตุอย่างนี้จากตรงนี้เพราะว่าหนึ่ง ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอมันก็พาเลือดเราไปไม่พอทำให้เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นมาเราก็ทำแล้วทำไงล่ะคุณหมอมันมีตัวช่วยที่ ตัวช่วยที่ทุกคนใช้กันส่วนมากใช้ตัวนี้แล้วจะดีหรอ จริงเหรอ ก็ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วย ทำให้ไก่ มีความสุข ในการนอนมากขึ้นแบบมหัศจรรย์ อยากตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นอยากตื่นขึ้นมาแล้วสดใส ไก่ก็อ่ะ น้องเขาก็เอาไปให้ลองใช้ดูที่บ้านตอนแรกจะเรียกว่าเครื่องพันธนาการชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะมันพันธนาการเราต้องหัวเลยใส่จมูกปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอึดอัดเฮ้ยนู่นนี่นี่แต่เพื่อนที่เป็นหมอบอก พี่ไก่ มันมีอยู่อย่างเดียวพี่ไก่ต้องลองแล้วต้องทน ถ้าทนแล้วทำได้ชีวิตพี่ไก่จะมีความสุขมากแล้วจะเหมือน วัยรุ่นจะสดชื่นจะแจ่มใส อ่ะก็ ลองอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอย่างตั้งใจตอนนี้มีความรู้สึกว่า รับเขาอยู่แล้วรู้สึกว่าเลือดลมมันไหลดีขึ้นทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น จนทุกคนบอกว่า พี่ไก่ทำไมหน้าตาตอนนี้ดูสดชื่นขึ้นเพราะว่าเรานอนเต็มอิ่มหลับอย่างมีคุณภาพแล้วเคยคิดว่าแหมเครื่องนี้ ไปต่างจังหวัดน่ะ น้องพี่ไม่เอาไปได้ไหม ไม่มีใครบังคับพี่นะคะตรงนี้ถ้าพี่ไม่เอาไป แล้วพี่จะรู้สึกว่า พี่ไม่มีความสุขก็อ่ะมีเหรอจะไม่มีความสุขฉันก็ไปของฉันได้เคยไม่เอาไปค่ะครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ใช้ มันรู้สึกมันเอ๊ะขาดอะไรไปหรือเปล่าชีวิตฉันวันนี้ ก็เลยคราวหน้าไปต่างจังหวัดอีกก็เลยยอม แพ็คถอดเก็บใส่ หิ้วกระเป๋าไปต่างจังหวัดด้วยทุกครั้งเวลาออกกองถ่ายละคร เราก็จะเอาติดไปด้วย มันเลยทำให้เรารู้สึก เรามีความสุขเราสดชื่นเราเพราะฉะนั้นไก่เลยมากล้ามาบอกกับทุกคน ที่ดูคลิปนี้ของไก่ว่าไก่ใช้เครื่องนี้แล้วไก่นอนอย่างมีความสุขแล้วสดชื่นแล้วก็ไม่สับประหมกสับประเงยแล้วก็บอกว่า คงขาดเขาไม่ได้ละ ถ้าแต่งงานก็คงแต่งงานกับเขาเพราะว่าเราได้อยู่คู่กันไปตลอดอยู่อย่างความสุขอย่างสดชื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ